สุดยอด แห่งความแรง สวัสดีครับ พบกับ How to อะไรยังไงนะครับ วันนี้พามาดูนะครับ เครื่องดูดสิวเสี้ยนจาก LAVANY นะครับ อันนี้นะครับ จริงๆตัวนี้นะครับ เขาแนะนำให้ใช้คู่กับไอ้เครื่องที่แบบพ่นไอร้อนไอเย็นนะครับ จะได้ขยายรูขุมขน มันจะได้ช่วยให้ไม่ต้องดูดแรงมากจนเนื้อช้ำ แล้วก็หัวสิวจะได้ออกมาได้นะครับ ชุดนี้นะครับ เขาแถมไอ้หัวขัดมาด้วยนะครับ สามหัวนะครับ เอาไว้ขัด มันมีระบบสั่นด้วยตัวนี้นะครับ หัวขัดนี่ สามไซส์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ชาร์จแบตโดยมีสาย ยู เอส บี แถมมาให้ด้วยนะครับ ชาร์จเต็มทีใช้ได้ยาวถึง แปดสิบ นาทีนะครับ ใช้ได้ยาวนานเลย แล้วก็เครื่องเนี่ย เกรดดีมากนะครับ เป็นยางนะครับ จับแล้วมัน เหมาะมือมากครับ แล้วในคู่มือนะครับ เขาแนะนำให้ใช้กับเครื่องพ่นไอร้อนไอเย็นนะครับ พ่นไอร้อนเพื่อขยาย พอเราดูดเสร็จเราก็ค่อยมาพ่นไอเย็นให้มันให้รูขุมขนมันกระชับนะครับ ตัวนี้นะครับ การใช้งานก็ไม่ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ถอดขึ้นมาได้ ด้านหลัง ถอดมานี่ครับ มีจุก ตัวนี้หมุนแล้วก็ไปใส่น้ำนะครับ คว่ำจะไม่หยดนะครับ ต้องต้องกดปุ่มตรงกลางมันจะหยดออกมา พอประกอบปุ๊บเดี๋ยวมันก็หยดนะครับ นี่ใส่ใส่ตรงๆง่ายๆครับ ไอตัวหัวนี่ก็ขยับได้นะครับ องศามัน ร้อนหรือยัง อ่า นี่นะครับ ตั้งบนโต๊ะแล้วหน้าผึ่งเลย แต่ด้านบนเนี้ย ถ้าร้อนเขาไม่เขาไม่ให้เปิดนะครับ มันมีจะมีด้านบนเนี่ยเดี๋ยวลองผมเคยเปิดแล้วมือพองนะครับ เสียว เปิดมาเนี่ยครับ มันจะมีอย่างนี้แกะออกมาได้นะครับ แล้วก็ใส่พวกดอกไม้อะไรเงี้ยที่มีกลิ่นหอมใส่เข้าไป ตอนพ่นออกมาหน้าเราติดกลิ่นหอมด้วยนะครับ ปุ่มด้านหน้าก็ มีสัญลักษณ์อยู่นะครับปึ๊บ ล่างสุด ปิดนะครับ ขึ้นไปหนึ่งระดับลมเย็นขึ้นไปสองระดับบนสุดเนี่ยนะครับ อันบนสุดจะเป็นลมร้อนนะครับ เดี๋ยวผมพ่นแล้วลองดูดให้ดูเลยว่าออกหรือเปล่า ผมจะพ่นนะครับ เขาบอกให้พ่นสักห้าถึงสิบนาทีผมพ่นสักแป๊บนึงก่อนให้รู้สึกว่ารูขุมขนมันกว้าง ถอนพ่นออกควรปิดตานะ ครับตอนนี้นะครับอย่างนี้นะครับ อืม แหมอย่างชัด นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูดกันเลยเปิดหนึ่งนะครับกดสามวิ แนะนำให้ดูดคนเดียวนะอย่าให้เพื่อนดูดนะเพื่อนจะไม่รู้ว่าเราเจ็บไหม เห็นไหม นี่นะครับ หนังก็จะแดงๆ เดี๋ยวไปล้างหน้าเดี๋ยวหายนะดู โอ้โห โอ้โห อันนี้ไอตัวพ่นเนี่ยเราก็ เราก็เปิดตัวความเย็นไว้เลย เพราะมันต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งมันน้ำในนี้มันอุ่นอยู่นะครับ แล้วเราก็ไปล้างหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูโอ้โห เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนครับ เมื่อกี้ใช้ใช้แค่โหมดสองแบบไม่ต้องสั่นด้วยนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะ ทำความสะอาดก็ปิดเครื่องก่อนครับ กดค้างสามวินะครับ ถอดหัวนี่ออกมา นี่นะครับ ตัวนี้ไปล้างนะครับ ใช้พวกบลัดแปรงอะไรพวกนี้นะครับ แปรงไขมันออก พวกสิวอะไร นี่นะครับ หลังจากล้างหน้าเสร็จนะครับก็จะแดงๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวดู รูขุมขนก็จะแบบ อืม มันไม่ดำ มันจะแดงอ่ะ มันโดนดูดไปแล้วนะครับ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าผมไม่ถนัดนะครับ มันต้องทำให้กล้องดูแล้ว ไอ้ที่ดูดมันชนกล้องนะครับ นี่ เดี๋ยวพ่น พ่นไอเย็นกันนะครับ กระชับรูขุมขน นี่ตัวเดิม ปูดปูด อ่า ขอแนะนำก่อนนะครับ ตอนแรกเราใช้ลมร้อนใช่ไหมครับ พอใช้เสร็จให้รีบเปิดเป็นลมเย็นเลยนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันร้อนกว่ามันจะมาเย็นอีกรอบเนี่ยมันใช้เวลานะครับ ก็กระชับง่ายๆว่า เห็นไหม ไม่กล้ายก เขาไม่แนะนำให้ยก อ๋อ ผมขออนุญาตตั้งไว้นิ่งๆนะครับ ไม่รู้มันหุบหรือยังนะครับ เขาก็แนะนำ ห้าถึงสิบ นาทีเหมือนกันทั้งเย็นทั้งร้อน ผมก็ นาทีสองนาที มันก็หุบลงหน่อยนึงอ่ะ มันต้องนานกว่านี้ อันนี้สูงมากเลย แนะนำให้ใช้กลางคืน ตื่นมาจะได้หาย ไม่ใช่กลางวันไปหน้ามีรอยแดงๆนี้มันก็แปลกๆนะครับ ก็เป็นของ LAVANY นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า นี่ตัวนี้นะครับ ซื้อได้ อ่า ตัวนี้ ครับ ตัวนี้ ปูด หลังจากใช้ไปประมาณ สองสาม วันนะครับ ผมเพิ่งมาสังเกตนะครับว่า เออ รูขุมขนมัน มันเล็กลง นี่นะครับ มันเล็กลงนะครับ ตอนวันแรกนะครับ สังเกตที่เราดูดที่เราพ่นไอร้อนไปนะครับ พ่นปั๊บรูขุมขนกว้างขึ้นกว่าปกตินะครับ พอกว้างปั๊บเราก็ดูดออกนะครับ ไอ้พวกพอดูดออกปั๊บไอ้ดำๆหายนะครับ จะเป็นรูโบเลยทีเนี้ย วันนี้มาดูเอ้ย ทำไมมันหุบลงนะครับ สาเหตุสงสัยเพราะว่าเราไปดูดสิวนะครับ นะครับ ดูดออกปกติไอ้พวกรูเนี่ยมันจะมีสิวอยู่ใช่ไหมครับ สิวมันค้างอยู่ มันก็เลยหุบไม่ได้ไอ้รูขุมขนเนี่ยมันค้างมีสิวค้างอยู่ในรู
มันก็หุบไม่รู้จะหุบยังไง พอเราไปขยายปั๊บทีนี้ดูดออกนะครับ รูก็โหว่นะครับ <laughs> รูโหว่เป็นรูเลย แล้วทีนี้เนื้อมันก็ มันก็มีการเจริญเติบโตนะครับ มันก็คง หุบมาเรื่อยๆ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากั้นแล้วนะครับ ในรูเนี่ย ในรูที่เราเป็นสิวเสี้ยน สิวหัวดำเนี่ยนะครับ แล้วตอนสังเกตใช่ไหมครับ ตอนดูดเสร็จเนี่ย ตรงนี้มันแดงแดงในหมดเลย ดูดเสร็จสดๆเลยนะ แดงเลยนะครับ แล้วก็ ผมก็เลย เอาแต่หลังล้างหน้านะครับ ล้างหน้ามามาพ่นไอเย็นมันก็ลดลงนะครับ แดงความแดงลดลง ก็เลยแนะนำว่าให้ใช้ตอนกลางคืนนะครับ พร้อมนอน แต่ว่าคืนนั้นผมก็ไม่ได้ทาครีมอะไรก็ปกตินะครับ ใช้มา แล้วก็เพิ่งมาเนี่ยวันเนี้ย เอ้า รูขุมขน เฮ้ย กระชับขึ้น รูขุมขนกระชับ มันช่วยได้ เพราะมันเอาสิวออกไปนะครับ แล้วก็ผลตามมาคือนี่ครับ ถ้าสังเกตแต่นี่มันแสงมันอาจจะไม่ชัดนะครับ แสงมันสีวอร์ม มันตรงเนี้ยนะครับ สังเกตเห็นนะครับ แก้มชมพู <laughs> เลือดฝาดเฉยเลย มันโดนดูดหรือยังไงก็ไม่รู้ หรือคงได้ใช้เรื่อยๆแหละครับ เพราะว่าอาจจะใช้อาทิตย์ละครั้งนะครับ หรือไม่งั้นก็เห็นมีเม็ดดำๆแล้วก็แล้วก็เริ่มใช้ได้นะครับ แล้วก็มันข้อดีเพิ่งมารู้ว่าโอ้ มันทำให้รูขุมขนกระชับด้วย เพราะมันเอาสิวออกไปไงครับ พอเอาสิวออกไปปุ๊บ จากรูโหว่ๆใหญ่ๆ มันก็เล็กลงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ